นี่ต้องรอจนเสร็จงานเลยวะ
ผู้ว่าราชการจังหวัด ก็ถ้าปกติแล้วเนี่ยเราอาจจะไม่ค่อยกล้าเข้ามา
เหล่ากาชาดทุกท่านนะคะแล้วก็สวัสดีแล้วก็ท่านผอโรงเรียนนะคะท่านรองสวัสดีนักเรียนทุกคน ให้ซื่อสัตย์สุจริตไว้ก่อนนะคะนะคะ ค่ะขอบพระคุณท่านค่ะ
นะคะเดี๋ยวป้าจะถาม อีกอันหนึ่งนะลูก เอาเอาเดี๋ยวให้ท่านลอง เอาเลยเอามานี่ แป๊บ ไข่เจียวมีประโยชน์นะลูกเพราะเป็นของโปรดของป้ามากที่สุดคือไข่เจียว มันจะเหี่ยวๆไงป้าก็เอาต้นนี้มาแทนก่อนโบราณแต่ต้องเก็บไว้นะลูกเพราะขนุนพันธุ์โบราณเนี่ยเราสามารถที่จะไปผสมพันธุ์ให้มันเป็นขนุนพันธุ์เนื้อดีได้นะคะ อ้าวอันนี้เห็นไหมฮะวันนี้หนูได้มานั่งกับป้าผู้ว่า แล้วตรงนี้ป้าจะชอบนั่งเซ็นงานมากที่สุดเพราะว่ามันนั่งแล้วสบายใช่ไหมลูก
ใฝ่ฝันเหมือนท่านผู้ว่าบอกนักเรียนนะ แล้วก็
เออทำท่าทำท่าหน่อยทำท่าหน่อย
ผู้ว่าให้เล่นได้ อ้าว เอาเลย ท่านรองสองท่านนะคะเอาท่านรองเชิญ
อ่าเดินเลยลูก
เอาเลยลูกเอาให้ท่านรอง
อยากเป็นหมออ่ะคนคนหลังนี่อยากเป็นอะไร
อยากเป็นหมอครับ
อ๋อ
ได้นั่งโต๊ะผู้ว่า เป็นไงดีดีใจ
ตื่นเต้น
น้องน้องน้อง